สวัสดีค่ะผู้เรียนวันนี้เราเข้าสู่ในเนื้อหาบทที่ 3 ในส่วนที่ 2 นะคะ คือกฎหมายและกฎเกณฑ์ที่สำคัญที่เกี่ยวข้องกับการคุ้มครองสิทธิของผู้ป่วย ก็จะมี เราจะได้เรียนรู้ในส่วนของกลไกการคุ้มครองสิทธิ์ว่ามีกลไกอย่างไรบ้าง แล้วก็ในส่วนที่ 2 เราก็จะได้เรียนเรื่อง สิทธิของผู้ป่วยในกระบวนการยุติธรรมทางอาญาเมื่อมีการฟ้องร้องคดี แต่คงเป็นเพียงหลักการกว้างๆเพื่อให้เป็นแนวทางนะคะ แล้วก็ในส่วนที่ 3 ก็จะเป็นสิทธิของผู้ป่วยในกระบวนการยุติธรรมทางแพ่ง ในการชดใช้ค่าสินไหมทดแทน เมื่อมีเหตุในการฟ้องร้องคดีทางแพ่ง อันเกิดจากการรับบริการทางสาธารณสุขนะคะ ในส่วนแรกนะคะคือกลไกการคุ้มครองสิทธิของผู้ป่วย อันที่จริงแล้วเนี่ยอาจารย์ได้พูดในท่อนนี้มาก่อนหน้านี้นะคะว่า กฎหมายและธรรมนูญนะคะได้มีการเขียนรับรองและ รับรองสิทธิเสรีภาพของผู้ป่วย และก็คุ้มครองสิทธิของผู้ป่วย จะสังเกตให้ดีนะคะเราจะใช้เป็น2ส่วน ส่วนแรกคือการรับรอง ส่วนที่2คือการคุ้มครอง คราวนี้เนี่ยการรับรองคือการเขียนเอาไว้บัญญัติไว้แล้ว ก็จะเป็นอำนาจหน้าที่ของฝ่าย เขาเรียกว่าบริหารที่จะต้องมาบังคับใช้กฎหมายนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นในส่วนของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับการบังคับใช้กฎหมายเนี่ยก็จะมีอยู่หลายหน่วยงานด้วยกัน แล้วเมื่อมีเหตุเกิดขึ้น เราก็จะต้องบังคับการให้เป็นไปตามกฎหมาย นั่นก็คือจะต้องไปเกี่ยวข้องกับกระบวนการยุติธรรม ซึ่งก็จะมีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอยู่หลายหน่วยงาน อย่างที่อาจารย์ได้อธิบายก่อนหน้านี้ โดยเฉพาะ ในส่วนของกลไกที่ตรงนี้นะคะเราเลยเรียกว่ากลไกการคุ้มครองสิทธิของผู้ป่วย ซึ่งกลไกการคุ้มครองสิทธิของผู้ป่วย ถ้าพูดอย่างย่อก็จะบอกว่าเป็นกลไกในชั้นศาลกับกลไกนอกชั้นศาล เพราะฉะนั้นพวกเราจะเห็นได้ว่า ในแมปตัวนี้นะคะในสื่อตัวนี้ท่านจะเห็นได้ว่าอาจารย์มีคำว่าคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ อันนั้นเป็นกลไกที่คุ้มครองสิทธิของผู้ป่วย แต่เราเรียกกลไกเนี้ยว่าเป็นกลไกนอกศาล ซึ่งก็จะมีกติกามีเงื่อนไขในการที่คณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติเนี่ยจะเปิดช่องไว้ให้สำหรับผู้ป่วยที่เห็นว่าเมื่อเข้าสู่กระบวนการชั้นศาลอาจจะยังรู้สึกว่าตัวเองยังได้รับความยุติธรรมไม่เพียงพอ แล้วต้องการที่จะ มีการคุ้มครองในอีกช่องทางหนึ่งนะคะอาจจะมีความไม่ไว้เนื้อเชื่อใจในกระบวนการยุติธรรมหรือคิดว่ายังไม่สามารถตอบโจทย์ของตนได้ซึ่งอันนั้นเขาก็จะมีเงื่อนไขนะคะ โดยภาพรวมส่วนใหญ่แล้วเมื่อผู้ป่วยได้รับผลกระทบจากการกระบวนการรักษาบริการทางการแพทย์และสาธารณสุขนะคะไม่ว่าจะเป็นในสถานพยาบาลของรัฐหรือสถานพยาบาลของเอกชนเราก็จะต้องเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมซึ่งกระบวนการยุติธรรมก็มีทั้งแพ่งทั้งอาญาทั้งปกครองอย่างที่อาจารย์เคย เล่าให้พวกเราฟังก่อนหน้านี้แล้วโดยภาพรวมในกระบวนการยุติธรรมของเราก็สอดคล้องกับมาตรฐานระหว่างประเทศนะคะตั้งแต่ที่เราเริ่มมีการปรับว่าทุกคนมีสิทธิ์เข้าถึงกระบวนการยุติธรรมได้สะดวกง่ายแล้วก็รวดเร็ว ย้ำนิดนึงนะคะโดยเฉพาะในห้วงเวลานี้เนี่ย เป็นเราอยู่ภายใต้ รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยฉบับพุทธศักราช 2560 ซึ่งมีการ เรียกว่ายกระดับแล้วก็ปรับปรุงในส่วนที่เรายังตกหล่นอยู่นะคะให้แข็งแรงขึ้นให้ดีขึ้นโดยเฉพาะในเรื่องกระบวนการยุติธรรมแล้วจริงๆสิทธิในเรื่องอื่นๆเช่นเดียวกันนะคะด้วยเราเข้าสู่ในยุคของรัฐบาลดิจิทัลเพราะฉะนั้นข้อมูลต่างๆโดยเฉพาะด้านกระบวนการยุติธรรมเนี่ยมีการปรับปรุงค่อนข้างเยอะ รวมถึง ในกรณีที่ผู้ที่เกี่ยวข้องโดยเฉพาะผู้ป่วยนะคะถ้าหากได้รับผลกระทบแล้วจะต้องเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมไม่มีทนายความไม่มีผู้ช่วยเหลือทางคดีตรงนี้กลไกเหล่านี้เนี่ยก็จะง่ายขึ้นสะดวกขึ้นนะคะสามารถที่จะขอทนายที่เรียกว่าทนายขอแรงได้โดยที่ไม่ได้เสียค่าใช้จ่ายในเรื่องของการว่าความพิจารณาคดีแต่ว่าอาจจะต้อง ช่วยในเรื่องของการค่าตอบแทนในเรื่องเกี่ยวกับค่าเดินทางนะคะที่ทนายก็อาจจะต้องมีการเดินทางไปติดต่อหน่วยงานต่างๆเพื่อให้ได้มาซึ่งพยานหลักฐานนะคะเพราะฉะนั้นโดยภาพรวมเนี่ย สิทธิมนุษยชนในกระบวนการยุติธรรมของเรานะคะถ้าพูดอย่างนี้ก็หมายถึงสิทธิของผู้ป่วยด้วยในการเข้าถึงกระบวนการยุติธรรมเนี่ยท่านไม่ต้องห่วงเลยนะคะว่าด้วยการพัฒนา 40 50 จนถึงปัจจุบันเนี่ยเราได้ยกระดับมาทีนี้ มาต่อนิดนึงนะคะว่า ในกระบวนการยุติธรรมจันย้ำอีกครั้งมันมีหลายช่องทาง แต่คราวนี้ในชั้นนี้เราจะเน้นยกตัวอย่างกระบวนการยุติธรรมทางอาญาเป็นหลักเพราะดูจะ เป็นสิ่งที่ทำให้เรา ในอย่างที่ในบทอื่นๆเราจะเห็นได้ว่า ด้วยการที่ภาครัฐกำหนดนโยบายยกระดับบริการสาธารณสุข ให้ดีขึ้นภายใต้ข้อจำกัดที่เรายังมีข้อจำกัดทางด้านบุคลากรทางการแพทย์นะคะแล้วก็งบประมาณนะคะแล้วก็อุปกรณ์ นะเพราะฉะนั้นทั้งหมดนี้การที่เราวางหลักการ ในการปรับปรุงบริการสาธารณะทางการแพทย์สาธารณสุขเนี่ยตั้งแต่ปี 40 ทอดยาวมาถึง 50 แล้วก็ปัจจุบัน ตั้งแต่เสียค่าใช้จ่าย 30 บาทรักษาทุกโรคหรือแม้กระทั่งปัจจุบันไม่เสียค่าใช้จ่ายแต่อาจจะต้องมีขอบเขตมีเกณฑ์ขึ้นมาก็ตามเนี่ยทั้งหมดเนี้ย ความคาดหวังของผู้ป่วยก็จะเป็นไปตามที่ในรัฐธรรมนูญการันตีไว้เขียนหลักประกันไว้ให้คือเหมาะสมทั่วถึงมีประสิทธิภาพแต่ภายใต้ข้อจำกัดที่มีอยู่ตรงนี้เนี่ย ทำให้ท้ายที่สุดเมื่อมีข้อผิดพลาดนะคะที่เกิดขึ้นในการรักษา ซึ่งในทางการแพทย์เนี่ยเขาจะใช้อยู่2คำนะคะ ที่เราอาจจะต้องเริ่มพัฒนาแล้วก็คลี่คลายกันให้ชัดเจนขึ้นก็ต้องรอกฎหมายลูกตามมานะคะกฎหมายพระราชบัญญัติฉบับอื่นๆตามมาที่จะเพื่อให้สอดคล้องกับรัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันด้วยแล้วก็เพื่อให้ทันสมัยขึ้นตอบโจทย์แล้วก็ช่วยเขาเรียกว่าถ่วงดุลการใช้สิทธิ์ของฝั่งผู้ป่วยแล้วก็การปฏิบัติหน้าที่ของแพทย์นั่นก็คือในส่วนของการฟ้องร้องในส่วนของผู้ป่วยซึ่งมองว่าเป็นสิทธิ์ของเขาเมื่อเขาได้รับผลกระทบเขาย่อมมีสิทธิ์ฝ่ายของแพทย์ผู้ปฏิบัติหน้าที่ซึ่งเป็นผู้ประกอบวิชาชีพเวชกรรม ได้พยายามทำตามที่ มาตรฐานวิชาชีพกำหนดไว้ ตรงนี้ท้ายที่สุดแม้ว่าทางแพทย์เองได้พยายามเต็มที่แล้วก็เป็นไปตามมาตรฐานวิชาชีพแต่เราไม่สามารถที่จะห้ามผู้ป่วยฟ้องได้เหตุเพราะเป็นสิทธิ์ของผู้ป่วยที่เขารู้สึกว่าเขาถูกลิดรอนสิทธิ์เพราะอะไรคะเพราะกระบวนการยุติธรรมความหมายอย่างที่ท่านจะเห็นก็คือว่า กระบวนการยุติธรรมทางอาญาคือกระบวนการในกรณีที่มีข้อพิพาทระหว่างใครระหว่างเอกชนกับเอกชนคือผู้ป่วยกับแพทย์ ที่ฝ่าฝืนกฎหมายตรงนี้แหละค่ะเป็นหัวใจสำคัญที่ ถ้าแพทย์ปฏิบัติหน้าที่ในตามมาตรฐานแล้วจะถือว่าฝ่าฝืนกฎหมายไหมตรงนี้ก็จะต้องไปสู่กระบวนการชั้นศาลว่า ได้ทำเต็มที่แล้วไม่ได้ฝ่าฝืนมาตรฐานเป็นไปตามมาตรฐานทุกอย่างนะคะแต่เมื่ออีกฝ่ายหนึ่งคิดว่าฝ่าฝืนเขาก็ต้องใช้สิทธิ์นะคะ ซึ่งกระบวนการยุติธรรมทางอาญาเนี่ยก็จะมุ่งคุ้มครองศักดิ์ศรีของความเป็นมนุษย์ เพราะอะไรคะเพราะว่ามนุษย์ทุกคนย่อมมีสิทธิ์ของตนในการที่จะกำหนดเจตจำนงของตนอย่างที่อาจารย์เคยพูดแต่บทแรกแล้วก็ต่อเนื่องมาจนถึงบทที่2เขามีสิทธิ์ตั้งแต่เกิดจนกระทั่งตายจนลมหายใจสุดท้ายเพราะฉะนั้น การกำหนดใน การที่รวมถึงสิทธิในฐานะเป็นผู้ป่วยการที่เขาจะใช้สิทธิ์ของเขานะคะ ในการที่จะให้แพทย์รักษาเขาก็ย่อมมีสิทธิ์ตามคำประกาศสิทธิ์ของผู้ป่วยทั้งนี้นะคะศักดิ์ศรีของเขาเนี่ยจริงๆแล้วมนุษย์ปกติแล้วนะคะคุณจะไปแตะเนื้อต้องตัวใครเนี่ยก็ไม่ได้นะคะถ้าไปทำแล้วทำให้เขาได้รับผลกระทบเราก็อาจจะผิดกฎหมายอาญาเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมทางอาญานะคะที่เขาเรียกว่าเนื้อตัวร่างกายเพราะฉะนั้นเราอาจจะโดนข้อหาทำร้ายร่างกายเมื่อชกต่อยตีกันหรือทะเลาะวิวาทกันแต่ถ้าถึงแก่ชีวิตนั่นก็คือจะโดนข้อหาฆ่าคนตาย ในกรณีของแพทย์ผู้ที่ทำการรักษาเนี่ยนะคะกับผู้ป่วยโอกาสที่จะเกิดกรณีเข้าข่ายทั้งสองกรณีนั้นเป็นไปได้อยู่แล้วเพราะว่าแพทย์ผู้รักษาเนี่ย ท่านจะต้องแตะเนื้อต้องตัวผู้ป่วยนะคะในกระบวนการรักษาในแต่ละขั้นตอน ผู้เรียนทุกท่านคะท่านจะเห็นได้ว่าในตลอดกระบวนการรักษาเนี่ยของแพทย์เนี่ยนะคะผู้ประกอบวิชาชีพเวชกรรมเนี่ย มีนับตั้งแต่การตรวจโรคเพราะฉะนั้นตั้งแต่ขั้นตอนการตรวจโรคอาจจะมีข้อผิดพลาดเกิดขึ้นได้ หรือแม้กระทั่งแล้วในขั้นตรวจโรคเป็นที่แน่นอนแพทย์จะต้องมีการสัมผัสเนื้อตัวร่างกายผู้ป่วยซึ่งอันนี้แหละค่ะเป็นอันหนึ่งที่แม้ผู้ป่วยจะมีศักดิ์ศรีของความเป็นมนุษย์มีสิทธิในเนื้อตัวร่างกายแต่เขาได้สละสิทธิ์บางส่วนให้กับแพทย์ผู้ทำการรักษาเพราะฉะนั้นแพทย์นั้นก็จะต้องผ่านตามมาตรฐานวิชาชีพนั่นก็คือที่มาที่ไปแล้วเชื่อมโยงว่าทำไมเราต้องมีใบประกอบโรคศิลปะหรือทำไมเราต้องมีใบประกอบวิชาชีพเวชกรรมแต่สำหรับแพทย์ในปัจจุบันถ้าเป็นแพทย์แผนปัจจุบันนะคะก็แน่นอนเราอยู่แค่เพียง ต้องมีใบอนุญาตตาม ในฐานะเป็นผู้ประกอบวิชาชีพเวชกรรมกลับมาตรงนี้นะคะว่า แพทย์เวลาตรวจโรค ผู้ป่วยก็จะต้องมีการใช้เครื่องไม้เครื่องมือเพราะฉะนั้นการที่ไปโดนเนื้อตัวร่างกายของผู้ป่วยทั้งหมดนี้ก็เป็นการไปกระทบสิทธิ์ของเขาแค่นี้เราก็กระทบละเพราะฉะนั้นถ้าเกิด ในขั้นตอนนี้เรามีการตรวจโรค ผิดพลาดทางเทคนิคสมมุติง่ายๆนะคะอาจจะไม่มีอะไรเพลินพลาดที่เครื่องไม้เครื่องมือไปโดนแล้วทำให้ผู้ป่วยบาดเจ็บอย่างเงี้ยค่ะไปสะกิดอาจจะต้องใช้เครื่องไม้เครื่องมือบางอย่างมาสะกิดแผลดูแล้วกลายเป็นมีเลือดออกเกิดขึ้นมีการบาดเจ็บเกิดขึ้นนี่ก็เป็นการที่ ถือว่ากระทบสิทธิ์เขาละผู้ป่วยก็มีสิทธิ์ฟ้องละถ้าเรามองแบบนี้ง่ายๆเราก็จะไม่ได้รู้สึกว่าเอ๊ะทำไมเป็นแพทย์ทำอะไรก็ผิดหมดนะคะอันนี้ในส่วนของวินิจฉัยโรคทุกขั้นตอนไปสู่จนถึงบำบัดโรคป้องกันโรคนะคะทั้งหมดนี้นะคะล้วนแล้วแต่เป็นขั้นตอนที่ต้องเกี่ยวข้องกับผู้ป่วย แล้วก็กระทบกับเนื้อตัวร่างกายนะคะเพราะฉะนั้นทั้งหมดนี้เนี่ยถามว่าถ้าหากมีเหตุที่เขามองว่ากระทบสิทธิ์กับเขาเขาย่อมมีสิทธิ์ฟ้องร้องแพทย์ผู้ทำการรักษาตลอดกระบวนการรักษานะคะเพียงแต่ว่าแน่นอนก็ต้องไป ต่อสู้กันในชั้นศาลในกระบวนการยุติธรรมเมื่อมองว่าทั้งสองฝ่ายต่างมองไปต่างก็มองว่าตัวเองได้ปฏิบัติหน้าที่เต็มที่ฝ่ายผู้ป่วยก็มองว่าเขาได้ถูกกระทบสิทธิ์นะคะ